สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคน ไปเที่ยวที่นครปฐมองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ยามเช้า เจ็ดโมงครึ่งรถไฟที่ธนบุรีค่ะ ราคา สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ไปเที่ยวงบประหยัดที่จังหวัดนครปฐมค่ะ นั่งรถไฟในราคา สิบ บาทนะคะ รถออก เจ็ดโมงครึ่งนี่ค่ะ เรามาถึงนครปฐมองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะคะ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะทุกคน นี่ต้องมาถึงองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปสักการะบูชานะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะทุกคน พาทุกคนมาเที่ยวที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศค่อนข้าง ร้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็โชคดีนะคะที่ ได้มาที่นี่ค่ะ พาทุกคนเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์คลิปสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน